เดือดร้อนที่บึงกาฬไปต่อกันที่จังหวัดน่านค่ะ หลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะทำให้ดินสไลด์ปิดทับเส้นทางบ้านปางหกหมู่ 5 ตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองประจำพื้นที่ด้านสาธารณะประชาธิปไตยประชาชนลาวได้มอบหมายให้กองร้อยทหารพรานที่ 3202 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาภัยพิบัติร่วมกับผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่บ้านปางหกนำเอาอุปกรณ์เครื่องมือเข้าดำเนินการไปขุดดินที่สไลด์มาปิดทับผิวจราจรทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะพร้อมกันนี้ก็ช่วยกันขุดร่องน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำหากว่าเกิดน้ำหลากซ้ำอีกล่าสุดสามารถเปิดเส้นทางให้ประชาชนใช้สัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการนำป้ายสัญลักษณ์มาติดตั้งเพื่อช่วยเตือนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวให้ใช้ความระมัดระวังดินสไลด์ด้วยค่ะเพราะว่าในพื้นที่ตอนนี้ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่ค่ะ